คุณแม่ท้องน้อยๆ กำลังจะได้เป็นคุณแม่มือใหม่ใช่ไหมคะ มีเรื่องน่าตื่นเต้นเต็มไปหมดเลย แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อควรระวังที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินค่ะ รู้ไหมคะ ว่ามีอาหารบางอย่างที่แม่ท้องควรเลี่ยง เพื่อให้ทั้งคุณแม่และลูกน้อยในครรภ์ปลอดภัย ห่างไกลจากภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ การรับประทานอาหารที่เหมาะสมในช่วงตั้งครรภ์นั้นสำคัญไม่แพ้การไปฝากท้องกับคุณหมอเลยค่ะ เพราะอาหารที่เราทานเข้าไปนั้น มีผลต่อพัฒนาการของลูกน้อยโดยตรงเลยนะคะ ข้อเท็จจริงพื้นฐานที่เราควรรู้คือ อาหารบางประเภทอาจมีเชื้อโรคปนเปื้อน หรือมีสารบางอย่างที่ส่งผลเสียต่อทารกในครรภ์ได้ค่ะ เช่น แบคทีเรียลิสทีเรียที่พบในผลิตภัณฑ์จากนมที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ หรือเชื้อซาลโมเนลลาที่อาจปนเปื้อนในไข่ดิบ หรือแม้แต่ปรอทที่พบในปลาทะเลบางชนิด เหล่านี้ล้วนเป็นอันตรายที่แม่ท้องควรเลี่ยงอย่างเคร่งครัดค่ะ เคล็ดลับสำคัญคือ การเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุก สะอาด และผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อที่ถูกต้องเสมอค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารดิบ หรืออาหารกึ่งสุกกึ่งดิบ เช่น ซูชิ ซาชิมิ หรือเนื้อวัวสเต็กแบบแร นอกจากนี้ควรเลือกทานปลาที่ปลอดภัยสำหรับแม่ท้อง เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูที่มีโอเมก้า สาม สูง แต่ให้หลีกเลี่ยงปลาที่มีปริมาณปรอทสูง เช่น ปลาฉลาม ปลากระทงร่ม และที่สำคัญคือ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และคาเฟอีนในปริมาณมากนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเราไปทานอาหารนอกบ้าน แล้วเจอเมนูที่น่ากิน แต่ทำจากไข่ดิบ หรือเนื้อสัตว์ที่ยังไม่สุกดี คุณแม่ท้องต้องกลั้นใจ แล้วสั่งเมนูอื่นที่ปรุงสุกแทนค่ะ หรือเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตอาจจะเคยเห็นนมสดที่ไม่ระบุว่าผ่านการฆ่าเชื้อ ก็ให้มองข้ามไปเลยค่ะ เลือกแบบที่ระบุชัดเจนว่า Pasteurized หรือ ยู เอส ที เพื่อความปลอดภัยสูงสุดค่ะ การรู้และหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้มีประโยชน์มหาศาลเลยค่ะ นอกจากจะช่วยป้องกันคุณแม่จากการเจ็บป่วยแล้ว ยังเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับการเจริญเติบโตของลูกน้อยในครรภ์ด้วยค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนต่างๆ เช่น ท้องเสีย อาการแพ้ หรือแม้กระทั่งผลกระทบต่อพัฒนาการทางสมองของเด็กค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ คุณแม่ท้องทั้งหลาย อาหารที่คุณแม่ท้องควรเลี่ยงคือ อาหารดิบ อาหารกึ่งสุกกึ่งดิบ ผลิตภัณฑ์จากนมที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ ปลาทะเลบางชนิดที่มีปรอทสูง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และคาเฟอีนในปริมาณมากค่ะ จำไว้เสมอว่าการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ จะช่วยให้การตั้งครรภ์ของคุณแม่ราบรื่น และลูกน้อยก็เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงสมบูรณ์แน่นอนค่ะ